เลยเงินพร้อมใช้นี่แบบลูกย่อยนี่เต็มเลย คุณนิ่มขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับลูกย่อยเมื่อเช้าที่ยุทธพูดไปนะครับของพี่ท่านหนึ่งเนี่ย ต้องจ่ายวันที่29 30และวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ย ยอดทั้งหมดนะครับโดนลูกย่อยของเงินพร้อมใช้เนี่ย19ตัว ยอดที่ยุทธรวมๆ 133,500 บาทต้องจ่ายภายใน3วัน <laughs> ผมไม่ให้จ่ายเลยครับ จะไปหาที่ไหนอ่ะ 130,000 อ่ะ มันรู้ไม่ให้กู้แล้ว ก็ยากแล้วฮะ คุณหญิงสวัสดีครับขอบคุณนะครับ พี่หญิงก็สั่งน้ำพริกไปเมื่อกี้นะฮะขอบคุณมากครับนะเดี๋ยวส่งให้เนี่ยแหละนะลงไลน์ก็ส่งให้นะครับ จากอุดรนะฮะ มันทวงก่อนกำหนดพูดไม่เพราะอยู่แล้วนะครับอยู่แล้ว คือมันทวงก่อนตลอดอะสมมุติ7วันเนี่ยวันที่5ส่งข้อความวันที่6นี่เอาแล้ววันที่6นี่โทรมาแล้ว อีซี่มันหายไปไหนแล้วจะตามไหม โทรตามเหมือนเดิมครับ โทรตามเหมือนเดิมยุทธก็ไม่รู้ว่า มันจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรหรือเปล่าไงแต่ว่าตอนนี้ยุทธเข้า Play Store นะครับไม่เห็นเลย ไม่มีอะไร Easy KK อะไรประมาณนี้ไม่เห็นเลย เคนโมบายหยาบหยาบดิ <laughs> เคนโมบายก็หยาบเหมือนกันนะครับลูกย่อยนี่เต็มเลยเหมือนกัน เนาะเมื่อเช้ายอด 130,000นะครับยุทธไม่ให้จ่ายเลย3วันนี้ไม่ให้จ่ายเลย29 30 1พี่คนเนี้ย แล้วลูกย่อยนี่โหเป็นชื่อก็บอกแล้วลูกย่อยเป็นชื่อภาษาอังกฤษเต็มเลยนะครับที่ได้ดูมาเนี่ยตั้งหลายรอบแล้วมี Extra Loan Chef Cat Nature Wallet Some Money Loan Eat Rocket Money Jump Money Money Cat Cat Loan Loan จำไว้เลย นะฮะอ๋อสามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ยุทธนะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็แอดบ้านเขียวนะครับผม นะฮะ นะขอบคุณมากครับพี่หญิงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ บิดได้4วันแล้ว3แอปใช่ไหมพี่ เป็นยังไงพี่ติ๊กรู้สึกเป็นไงบิดได้4วัน มันรู้สึกตุ้มตุ้มต่อมต่อมไหม มันเครียดเครียด เล็กน้อยไหม ขอบคุณครับพี่ภัยขอบคุณครับสำหรับของขวัญนะครับ นะขอบคุณพี่ๆที่ให้ของขวัญนะครับก็ยังจำกันได้นะยุทธก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์อะไร เมื่อคืนก็ไลฟ์ดิใช่ไหม มีโทรหาคนรอบข้างไหม มีแน่นอนครับ พี่บุ๋มขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมบิดได้เดือนหนึ่งแล้ว ตั้งแต่เจอคุณยุทธหายเครียดแล้วพี่สิทธิ์ ดีแล้วดีแล้วพี่11วันแล้วครับเงียบตั้งแต่วันที่9เนาะก็ต้องมีเงียบบ้างก็ต้องมีโทร